สวัสดีครับ วันนี้เราส่งงานอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกัน ท่อซิ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีท่อหกสามก็มีแล้วก็ท่องานอลูมิเนียมนะครับ นี่ท่อปลายอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้นะครับ สั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แต่สั่งสั่งทำได้นะครับ ลงคิวงานตัวนี้ท่อ ซี ที นะครับ ปาดแค่นิดเดียวใส่ฝาครอบได้นะครับ ขอแนะนำอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าคุ้มมากๆเลยคือชุดนี้นะครับ นี่เลย ชุดเสื้อสูบลูกสูบ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ใส่เครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง มีครบนะครับ ลูกก้านข้อครับประเก็นข้าง ซีลข้างก็มีให้ครับ ชุดคาบูเลื่อยยนต์นะครับ ชุดคาบูผ้าปั๊มใส่เครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีกรองแห้งนี่ชุดนี้นะครับ ที แอล สี่สาม คาบูเลื่อยยนต์นะครับก็จัดให้ได้นะครับ ขาตั้งเครื่องควรเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ท่อไอเสียโดนพื้น เครื่อง หกสิบสาม ซีซี นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องซิ่งนะครับ นี่เลยมีท่อ มีคาบูซิ่งนะครับ เครื่องนี้พี่ลูกค้าอยากได้มือเร่งนะครับ ใช้ตัดหญ้าก็จัดให้ได้นะครับลานดึงเบาสำหรับเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง เราก็มีนะครับ จะรีบแพ็ครีบจัดส่งให้นะครับ แจ้งเลขพัสดุในแชทครับผม ขอบคุณครับ